ถ้ารู้สึกว่าชีวิตเราติดติดขัดขัด เหมือนทำอะไรไม่ค่อยที่จะประสบความสำเร็จ ทำอะไรก็ไม่ค่อยที่จะสำเร็จดังประสงค์สักเท่าไหร่ มันรู้สึกว่ามันติดมันขัดอะไรบางอย่างคุณโยม วันนี้พระอาจารย์มีวิธีที่จะมาแนะนำนะถ้าทำแล้วเนี่ยชีวิตดีขึ้นทันตาเห็นแน่นอนคุณโยม นะก็คือการขอขมาพ่อแม่นั่นเอง การขอขมาบิดามารดาหรือผู้มีพระคุณเนี่ยทำแล้วคุณโยมนะชีวิตนี่ดีขึ้นทันตาเห็นได้เลย นะสำนึกได้ให้รีบทำเลยคุณโยม เพราะบางทีชีวิตเราเนี่ย ทำไมถึงจะต้องขอขมาบิดามารดา เพราะว่าบิดามารดาเนี่ยเป็นผู้ให้กำเนิดถือว่าเป็นผู้ที่มีพระคุณ อย่างที่สุดนะครับสำหรับตัวของเราเลย เป็นผู้ให้ชีวิต ให้ทุกสิ่งอย่าง เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณโยมบางสิ่งบางอย่างเราไม่รู้บางสิ่งบางอย่างเรานึกไม่เห็นหรอก ตั้งแต่โตมาเนี่ยคุณโยมตั้งแต่เกิดมาจนโตมาจนป่านนี้เราทำอะไรไปบ้าง เราเคยล่วงเกินส่วนไหนท่านไว้บ้าง นะ แล้วก็การขอขมาบิดามารดาเนี่ยคุณโยมคือทำแล้วชีวิตมันดีขึ้นจริงๆนะเพราะมันเป็นสิ่งที่เราทุกคนนะที่เป็นลูกเนี่ยควรทำ เป็นการแสดงออกถึงความสำนึกในบุญคุณของพ่อแม่ที่เลี้ยงเรามา และขอโทษในการกระทำที่เป็นเหตุทำให้พ่อแม่ไม่สบายใจหรือทุกข์ใจ ที่อาจเกิดจากความตั้งใจและก็ไม่ได้ตั้งใจด้วยคุณโยม และสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เราเนี่ยทุกคนทุกท่านเนี่ย ทำให้พ่อแม่ทุกข์เนี่ยก็คือการไม่ได้ทำตัวเป็นลูกที่ดี คือในบางครั้งชอบเถียงพ่อแม่ ในบางครั้งชอบทำให้พ่อแม่เสียใจบางรายถึงกับทำให้พ่อแม่นี่ร้องไห้ บางคนไม่เลี้ยงดูไม่ปรนนิบัติพ่อแม่ตามสมควรบางคนสร้างแต่ปัญหาให้พ่อแม่ บางคนขโมยของที่เป็นสมบัติของพ่อแม่ไป บางคนด่าว่ากล่าวว่า นะที่เป็นการล่วงเกินพ่อแม่ บางคนทำร้ายร่างกายและก็จิตใจของพ่อของแม่ด้วย เพราะฉะนั้นการขอขมากรรมพ่อแม่บุคคลใดก็ตามที่ทำแบบนี้กับพ่อแม่แล้วต้องรับกรรมมหาศาล มีโอกาสตกนรกไปถึงภพภูมิที่ต่ำชีวิตแบบนี้จะไม่มีความสุขความเจริญ มักที่จะมีเรื่องให้หงุดหงิดเรื่องทุกข์ใจเรื่องทุกข์กาย นะเกิดขึ้นบ่อยมาก ดังนั้นใครที่ทำไม่ดี กับพ่อแม่นี่ หากสำนึกได้ ในตอนนี้นี่ให้รีบทำ นะครับให้รีบทำเสีย นะคือรีบไปหาพ่อแม่แล้วก็ขอขมากรรมที่ทำเอาไว้คุณโยม นะ การขอขมาบิดามารดาเนี่ยจึงเป็นสิ่งที่จำเป็นมาก จำเป็นมากเพราะอะไร เพราะวิบากกรรมเหล่านี้หนักพอสมควรนะครับ แล้วหรือแม้แต่อนันตริยกรรมที่ได้กล่าวเอาไว้ว่าเป็นบาปขั้นหนักมหันต์เนี่ย คือการฆ่าบิดามารดาเนี่ยนะ เพราะฉะนั้นบิดามารดาไม่ใช่ของเล่น ไม่ใช่สิ่งที่เราจะลบหลู่ ไม่ใช่สิ่งที่เราจะล่วงเกินได้ทุกอย่าง เพราะฉะนั้นลองดูก็แล้วกันคุณโยม ใครที่ชีวิตติดขัด ชีวิตไม่เจริญ ชีวิตไม่สมหวังดั่งใจทุกอย่างเนี่ย ลองกลับไปขอขมาพ่อแม่ดู เพราะการขอขมากรรมนี่แหละคุณโยมนะ ขอขมากรรมพ่อแม่เนี่ยนะ พูดง่ายๆว่าให้ท่านเนี่ยได้รับรู้และให้ท่านได้อโหสิกรรมให้เรา ให้ยกโทษให้แก่เรา ไม่ให้เป็นบาปเป็นกรรมหนักแก่เรา เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันควรที่จะกระทำ เพราะฉะนั้นขั้นตอนในการที่จะขอขมาพ่อแม่ ขอขมากรรมพ่อแม่เนี่ยนะ หรือแม้แต่ที่พ่อแม่เสียชีวิตแล้วนะครับนะ เขาทำกันยังไงคุณโยมนะ ก่อนจะเริ่มพิธีขอขมาพ่อแม่นี่นะ ให้อธิษฐานจิตบอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆเลยนะครับนะ บอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ และเทพยดาทั้งหลาย เจ้าที่เจ้าทางนะ เจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินนะ พระแม่ธรณี แม่คงคา แม่พระพาย แม่พระเพลิงนะ วันนี้เวลานี้นะ ลูกชื่อนี้ได้ตั้งใจที่จะมาทำพิธีขอขมาขออโหสิกรรมแก่คุณพ่อคุณแม่ ขอจงเป็นพยานให้ลูกด้วยเถิดนะ คือพูดง่ายๆว่านะ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาช่วยเป็นพยานด้วยนะครับนะ เมื่อทำการขอขมาเสร็จเรียบร้อยแล้วคุณโยมนะ ขอขมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว ส่วนคำขอขมาเนี่ย เดี๋ยวพระอาจารย์จะเอาไว้ใต้คอมเมนต์ใต้คลิปก็แล้วกันนะ ที่จะบอกว่ากายกัมมัง วจีกัมมัง มโนกัมมังเนี่ยนะ กรรมอันใดที่ข้าพเจ้าได้เคยประมาทพลาดพลั้งทำผิดมาตั้งแต่ชาตินี้นะ ตั้งแต่เกิดจนถึงปัจจุบัน ทั้งที่นึกได้ก็ดี ทั้งที่นึกไม่ได้ก็ดี ทั้งต่อหน้าก็ดี และลับหลังก็ดี ทั้งที่เจตนาก็ดี และไม่ได้เจตนาก็ดีนะ ที่เคยด่าว่าพ่อแม่ขัดใจหรือเถียงหรือทำกิริยาที่ไม่ดีนี่ บัดนี้ข้าพเจ้าได้สำนึกแล้วในกรรมนั้นๆ ขอให้พ่อและแม่อโหสิกรรมให้ลูกในทุกๆเรื่องด้วยก็แล้วกัน หรือในกรณีที่พ่อแม่ของใครคนใดคนหนึ่งเสียชีวิตไปแล้ว หรือเหตุที่ไม่ได้อยู่ด้วยกัน สามารถให้พ่อหรือแม่เป็นตัวแทนอีกคนนะ ที่จะช่วยยกโทษและอโหสิกรรมแทนได้ เพราะการกราบไหว้ทำพวงมาลัยนี้หากว่าไม่สามารถเตรียมสิ่งของใดๆมาทำพิธีได้ก็ให้กราบไหว้ พร้อมตั้งจิตนะโมทำการกล่าวขอขมาลาโทษได้เช่นกัน เพราะฉะนั้นคุณโยม อย่างไรก็ดีการขอขมากรรมพ่อแม่ ขอให้ฟังระลึกว่าอย่าไปนึกถึงเวลาที่มีลูกแล้วจะสำนึกบุญคุณพ่อแม่ หรือคิดได้เมื่อสายเกินไป ให้มองเห็นความสำคัญของคนเป็นพ่อเป็นแม่ตั้งแต่อยู่ตอนนี้ และพิธีขอขมากรรมต่อพ่อแม่นั้นเป็นเพียงการขอขมาความผิดที่คนที่เป็นลูกเคยได้ทำไว้ ดังนั้นหากต่อจากนี้ไปควรปฏิบัติตอบแทนพ่อแม่ที่จะมีชีวิตอยู่ ด้วยการเป็นลูกที่ดี มีความกตัญญู ไม่ว่าร้าย ไม่ทำร้ายจิตใจอีกต่อไป ย่อมเป็นสิ่งที่ผู้ให้กำเนิดรู้สึกดีที่สุด เพราะฉะนั้นคุณโยม ของเหล่านี้นะครับ อย่ามองข้าม พ่อแม่ก็เปรียบเหมือนพระอรหันต์ในบ้าน การที่จะไปกราบเท้าขอขมาแก่พ่อแม่ ไปขออโหสิกรรมแก่พ่อแม่ ก็ไม่ต่างอะไรจากการไปกราบขอพรแด่พระอรหันต์ ซึ่งเชื่อว่าจะได้พรหรือความสำเร็จนั้นในทันตา เพราะฉะนั้นการขอขมากรรมจึงทำให้ชีวิตดีขึ้นทันตา เพราะฉะนั้นใครนึกได้ ใครสำนึกได้ ให้รีบทำเสียคุณโยม และชีวิตเราจะดีขึ้นนั่นเอง เพราะฉะนั้นก็ฝากให้ญาติโยมได้คิดพิจารณาด้วยก็แล้วกันนะคุณโยมนะ เพราะฉะนั้นใครมีโอกาส ใครมีเวลาก็ให้รีบทำเสีย อย่าปล่อยปละละเลยให้มันเจิ่นเนิ่นช้าเป็นอาจายิกสมัย บางคนก็มานั่งเสียดายวันที่พ่อแม่จากไปแล้วนั่งดูแต่รูป ไหว้แต่รูปแต่ภาพนี่ พ่อแม่อโหสิกรรมให้เราไม่ได้นะคุณโยมนะ ทำเท่าที่ยังมีความรู้สึก ยังมีจิตนึกคิด ที่จะให้อภัย ที่จะอโหสิกรรมให้เราได้ นั่นถือว่าเป็นสิ่งที่ประเสริฐ เพราะฉะนั้นให้ทุกท่านทุกคนรีบทำเสียก่อนที่มันจะสายไป ก็ขอเจริญพร